สวัสดีครับ สวัสดีพบกับผมอีกแล้วครับ ในช่อง YouTube น้องกรสายดันนะครับ วันนี้จะพามาดูการทำงานของ แบ็คโฮนะครับ เอส เค สองร้อย นะครับ รุ่นแปดนะครับ มาขุด หนองนาโมเดลครับนี่ มี slope มีเว้า มีลึก มีตื้น หลายๆอย่างนะครับ น่าจะตัวนี้น่าจะเป็นรูปเกือบเกือบคล้ายรูปหัวใจนะครับ เพิ่งขุดได้หลายน่าจะประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับเนี่ยตอนนี้ ขุดค้นด้วยครับนั่นขุดฝั่งนู้นนะครับ ทีมงานก็มารีวิว การขุดหนองนาโมเดลครับ ที่บ้านหนองยาวนะครับ ใกล้ๆวัดหลวงปู่เจียมนะครับนี่วันนี้ทีมงานของเราเองครับ ทีมงานน้องกรสายดันนะครับ กับ โกเบโก้ เอส เค สองร้อย รุ่นแปดนะครับ อืมขุดได้สวยครับฝีมือนะครับนี่ ขุดด้วยขนด้วยนะครับ เพราะว่าจะเอาตามแบบนะครับ ถ้าดินเหลือก็ขนไป ถมที่อื่นครับ ตอนนี้กำลังแต่ง คันคูอยู่ครับ นะครับเจ้าของยืนสั่งอยู่นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ โอ้สวนนี้ทำได้สุดยอดครับกำลังเริ่ม แต่ดูท่าจะสวยนะครับ รั้วรอบขอบชิด ต้นกล้วยขนาดแรงนะครับยังต้นไม้ยังสวย นั้นน่าจะขุด วางท่อครับ นี่ใครต้องการนะครับ ติดต่อเราได้นะครับ ทีมงานน้องกรสายดันนะครับ นี่วันนี้ โคกหนองนาโมเดล มาขุดอยู่ที่ บ้านหนองยาวนะครับ ตำบลกระเทียมอำเภอสขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ จะให้ชมรอบๆนะครับนี่ บรรยากาศรอบๆนะครับ ครับดูไปรอบๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นสระอีกสระลูกหนึ่งครับ อยู่ใกล้กันนะครับ อยู่ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่มันเป็นรูปทรงอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย เจ้าของขอมาแบบนี้เราก็จัดให้นะครับ ตามคำขอนะครับ โคกหนองนาโมเดลนะครับ ด้านล่างก็ยังเป็นนาเหมือนเดิมนะครับ ทำนาข้างบนก็ปลูก เป็นคันคูปลูกต้นไม้ต้นกล้วยต้น ยางนานะครับ แล้วแต่จะปลูกนะครับ โอ้ มีแขก มันกัดไหมครับ เสือเสือเสือ เสือเสือเสือ เรียกอะไรครับ โอ้มีแขกมา เสือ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  เสือ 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 โอ้มาสองตัวเลย ครับ โอ้ยเกือบโดนแล้วนะครับ <laughs> ตกใจหมดเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับโอ้ย ดูบรรยากาศรอบๆนะครับเนี่ย อยู่บ้านนอกก็ทำอย่างนี้ก็ดีนะครับ ด้านฝั่งโน้นจะเป็นสวนไผ่นะครับสวนไผ่กิมซุงประมาณ สองไร่นะครับ แต่ตอนนี้ก็โดนแล้งนะครับ ยังไม่มีหนอนนะครับเนี่ย ข้างๆครูก็เป็นปลูก ต้นกล้วยต้นมะม่วงนะครับ สวนนี้กำลังเริ่มนะครับ กำลังเริ่มยังไม่ ได้ปลูกเยอะเท่าไหร่ครับ น่าจะเริ่มได้สักปีหนึ่งแล้วครับปีสองปีนะครับ แต่การการทำการเกษตรต้องไปเรื่อยๆนะครับ เอาวันเดียวปีเดียวให้มัน สวยงามก็คงไม่ได้นะครับ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา